กลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพแล้วนะคะ หลังจากขนของฝากจากบ้านสวน ลงจากรถเรียบร้อยแล้ว ในหัวกิจก็รีบมาแกะทุเรียนหมอนทองของเรากันค่ะ ทุเรียนแก่จัดสุกคาต้น แกะง่ายเวอร์ ความรู้สึกเหมือนดูคลิปคนจีนแกะทุเรียนกินเลยค่ะ เปลือกทุเรียนก็สีทองสวย เวลาแกะออกก็ไม่ยาก ดึงเนื้อออกจากร่องพูก็ง่าย แถมเนื้อทุเรียนก็แห้ง นุ่มละมุนมือ ไม่แฉะเลยค่ะ ปล่อยทุเรียนไว้แก่จัดๆ มันเป็นอะไรที่ดีงามมากๆ แกะไปไม่กี่ลูกก็ได้เต็มทั้งสองจานเลยค่ะ เนื้อทุเรียนสีสวยสุดๆ สีเหลืองนวลชวนกินมากๆเลยนะคะ ระหว่างที่ในหัวกิจแกะทุเรียนไป แม่หน่อยก็ขอชิมไปด้วย อดใจไม่ไหวจริงๆ อย่าว่าแต่แม่หน่อยเลยนะคะ ในหัวกิจแกะไปก็ชิมไปด้วยค่ะ รสชาติทั้งหวานทั้งมัน อร่อยอร่อยเกินต้านมาก เนื้อที่นิ่มๆหน่อย เราก็จะใส่ถุงแช่แข็งเอาไว้ และไว้กวนในวันที่เราว่างค่ะ ส่วนที่กำลังกินก็เก็บใส่กล่องใสไว้ เรียงให้สวยงามและแช่ไว้ในตู้เย็น เก็บไว้กินได้หลายๆวัน ปีนี้คงหายอยากทุเรียนไปพักใหญ่เลยค่ะ